สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์เก้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา แปดจุดสี่สอง จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ตอนครึ่งวันเช้าก็เป็นการแกว่งตัวผันผวนสลับบวกลบกันไป ก่อนที่ช่วงบ่ายนั้นดัชนีจะมีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ แล้วก็ปรับบวกกันขึ้นไปได้เกือบเกือบเก้าจุดด้วยกัน หลังจากที่ทางด้านของศบคนั้นมีความชัดเจนในเรื่องของการประกาศล็อกดาวน์ แล้วก็การประกาศเคอร์ฟิวตั้งแต่เวลาสามทุ่มจนถึงตีสี่ในพื้นที่ สิบ จังหวัด ซึ่งก็รวมถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล แล้วก็ยังให้มีการปิดห้าง แล้วก็ร้านอาหารนั้นสามารถเปิดได้จนถึงเวลา สองทุ่ม ขณะที่ทางด้านของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้ก็พุ่งทะยานทำสถิติใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ราย ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลงมาตามทางด้านของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ที่มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างแรง ก็มาจากความกังวลในเรื่องของการฟื้น ฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังจากหลายประเทศนั้นโดยเฉพาะในเอเชียก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้า โดยในวันนี้กลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงก็มีทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ การเงิน ท่องเที่ยวโรงแรม ปิโตรเคมี รับเหมาก่อสร้าง แล้วก็กลุ่มการแพทย์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มเหล็ก โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็มีทางด้านของ ที ยู บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยกัน ซึ่งก็เป็นการเติบโตที่ดีสุดในกลุ่มอาหาร แล้วก็ยังได้ประโยชน์จากการอ่อนค่าของเงินบาท ทางด้านหุ้นในกลุ่มการแพทย์วันนี้ก็ยังปรับขึ้นได้แรงต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็ม อาร์ บวกขึ้นมา สิบจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู พี เอช บวกขึ้นมา สิบสี่ จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ Principal Capital บวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แอล พี เอช บวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อี เค เอช บวกขึ้นมา สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ เจ เอช บวกขึ้นมา ห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คาดการณ์กันว่า หุ้นทางด้านของ หุ้นโรงพยาบาลใน ไตรมาสที่สองนี้ผลการดำเนินงานจะออกมาค่อนข้างดีก็ได้ปัจจัยหนุนมาจากเรื่องของการบริการตรวจโควิดที่เพิ่มกันขึ้นมามาก แล้วก็นอกจากนี้ยังได้แรงหนุนจากวัคซีนทางเลือกอีกด้วย ส่วนทางด้านของ เอส ซี เอ็ม วันนี้ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีการเตรียมที่จะออกผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอีกกว่า หกถึงเจ็ด รายการด้วยกัน ก็ตามความต้องการการบริโภคอาหารเสริม ซึ่งก็เพิ่มขึ้นจำนวนมาก ส่วนทางด้านของหุ้นหลักทรัพย์อย่างทางด้านของ เค จี ไอ ก็บวกขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟ เอส เอส ก็บวกขึ้นมา หกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอ เอส พี บวกขึ้นมา หกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง หุ้นในกลุ่มหลักทรัพย์นี้ก็แทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์รอบใหม่นี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมูลค่าการซื้อขายเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ช่วงนี้ก็ยังถือว่าหนาแน่นใช้ได้อยู่ ส่วนทางด้านของ หุ้นที่มีการปรับเพิ่มกันขึ้นมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ที่ ปรับลงไปค่อนข้างแรงก็มีทางด้านของ บี เอ บวกขึ้นมา เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ Triple I บวกขึ้นมา หกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ Vice บวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ Delta ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ พี จี ขึ้นมา หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็มีทางด้านของ อาร์ ซี ไอ วันนี้ติดลบไป เก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของตลาดนั้นก็มีการระบุว่าเตรียมที่จะเพิกถอนหุ้น อาร์ ซี ไอ โดยสมัครใจในวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ แล้วก็จะเปิดให้ซื้อขายในวันสุดท้ายวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หลังจากที่ ดี ซี ซี นั้นทำการ tender ซื้อหุ้นคืนจากทางด้านของ นักลงทุนรายย่อย ส่วนทางด้านของ คอมเซเว่น วันนี้ก็ลงไป สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก sentiment เชิงลบจากเรื่องของการล็อกดาวน์ปิดห้างนั่นเอง ทางด้านของคอตโต้วันนี้ราคาหุ้นลงไป สี่จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ เอส ลงไป สี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่ออกมาในเชิงลบอย่างมีนัยสำคัญก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ แรงขายทำกำไรกันออกมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นไปได้แรง ส่วนทางด้านของ เอ เจ เอ วันนี้ก็ยังลงอีก แปดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่า หุ้น เอ เจ เอ นั้นติด Cash Balance ไปตั้งแต่วันที่ แปด ก็คือเมื่อวานนี้จนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เช่นเดียวกับทางด้านของ ที เค ที วันนี้ราคาหุ้นลงไป เจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทางด้านของตลาดเองก็ประกาศให้ ที เค ที ติด Cash Balance ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งก็เป็นสาเหตุให้ราคาหุ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้ง เอ เจ เอ แล้วก็ ที เค ที ปรับลงแรงเพราะว่าตลาดมีการประกาศ เรื่องของการติด Cash Balance ออกมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ